สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าหนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super XM นะครับ กำลัง ลงไปเล่นโคลนพี่น้อง หาปลาไหลหน่อย อ๋อ งานนี้นี่ กระจกเริ่มมีเลนแล้วครับอื้อ ดีนะผมอยู่ข้างบน ไปอยู่ไกลๆนะพี่น้องเอ้ยมุนละงานนี่ อ่ะ จัดไป หนึ่งหมื่นสองร้อยชั่วโมงแกะกล่องมาได้สี่ปีกว่าครับ งานเยอะมากทีมงานไพบูลย์ศักดิ์ อู้ บ่อนี่ก็ถ้าได้ลึกก็จะเก็บน้ำดีครับ ดินตรงนี้นี่น่าจะได้ครับ เช็คไปเช็คมาก็โอ้สามสี่ร้อยเที่ยวได้อยู่ เออ ตีไปเลยพี่น้องสิบสี่ตันครับอ่ะรวบรวมทั้งคนขับทั้งน้ำหนักของเหลว ตัดไปเลยสิบสี่ตันครับเจ้า Super XM หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี เครื่องยนต์ใช้ Mitsubishi ครับสี่สูบ Direct Injection สี่สูบเทอร์โบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เก้าสิบเก้าแรงม้าครับวัดรอบเครื่องก็อยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที นะครับหรือว่า เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์คูณด้วย หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง ก็จะออกมาเป็นแรงม้านะครับ มิตซูบิชิ อ๋อ นี่ก็คือ รถขุดนะครับ เราเราขุดดินขายก็จริงแต่ว่าเราต้อง clearing นะครับ clearing ก็จะลักษณะนี้ ลักษณะนี้รถดำก็จะจอดนะครับรถขุดก็จะทำงานแล้วก็เปลืองเชื้อเพลิง นั้นรถขุดก็จะเวลาตักดินนะครับ เขาจะเตรียมทางเตรียมอะไรให้หมด ลงทุนไปก่อน แล้วก็ตักนะครับตักก็เที่ยวละ ค่าตักก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบร้อยแล้วแต่ครับแล้วแต่คุยกัน แล้วแต่ราคาดิน ใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ปุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรห้าฟัน boom arm เสริมแผ่นเหล็กแล้วก็สามแฉก เออ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมใน ยืนยืนก็เท้าจะบวมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปใส่ได้แล้วบัดนี้ โอ้สวนยางตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ดูครับฝนน่าจะมาพายุเข้า หน้าฝนต้องเข้าใจโอ้ย เลนหรือว่าโคลนเยอะครับ กรองดักฝุ่นไฟท้าย หมื่น มีปัญหาไหมนี่หมื่นหมื่นสองร้อยชั่วโมงคันนี้เดี๋ยวต้อง คุยกับ ลูกพี่ก่อนนะครับ ลูกพี่ไพบุญศักดิ์ก่อนหรือว่าลูกพี่สมพรเขาเขียนว่าข้างหลังสมพร <laughs> โอ้ เลนนี่เยอะครับ มีผักตบชวาด้วย ผมเดินมารีวิวไปกลับนี่ประมาณ สองร้อยเมตรพี่น้อง วันนี้ยืนยืนเยอะเดินเยอะ ข้อเท้าก็ยังบวมอยู่ครับ เดี๋ยวปัดสัก อีกสักสิบนาทีน่าจะน่าจะหมดครับ เพื่อจะเปิดเปิดตรงนั้นตรงนั้นก็ดินเยอะเหมือนกันครับนะ หลวงประมาณ สองเมตรนี่ น่าจะร้อยสองร้อยเที่ยวครับ เออ รัศมีนี่ <laughs> รัศมีนี่เจ็ดเมตรนะครับกระจาย อ๋อ โอ้พ่อปลาเค็งปลาคอ ปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ย มันหนีไปใส่ล่ะ โอ้ สงสัยจะแล่นขึ้นแท็กซี่ไปกรุงเทพแล้ว อ๋อ ข้างล่างดินแข็งอยู่ครับบ่ต้องย่าน ปลาไหลก็อาจจะอยู่ตามขอบข้างบนครับเพราะเขาจะรู้เขาได้ยินเสียงเขาจะนะครับอาจจะวิ่งขึ้นไป อ่า หรือว่ามุดดินนะครับ ปลาไหลนี่ก็ถือว่า อร่อยครับอร่อยนะเห็นเขาว่าอร่อย เอามาผัดเผ็ด ราคาสูงครับปลาไหลใครเลี้ยงได้นี่ อ่าถ้าเลี้ยงบ่ออย่างนี้น่าจะ ไม่ได้ต้องเลี้ยงบ่อปูนหรือว่า อ่าเป็นถุงพลาสติกนะครับครอบ อ่าปลาไหลโลละ โลละสองสามร้อยนะพี่น้อง นะครับท่านใดที่ ตกงานอยู่ลองช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็ลองกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนก็ลองมาศึกษาดูนะครับอาจจะเลี้ยงปลาไหลขายนะอาจจะรวยได้ บางคนช่วงนี้ก็ฮิตเนาะฮิตต้นไม้ กล้วยกล้วยด่างประมาณนี้โอ้ต้นเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนนะพี่น้องเอ้ย ลองไปศึกษาดู แต่ไม่ต้องไปทำตามเขาครับนะ ลองมาขุดสระ ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลาไหลปลานิล ปลากดโอ้ช่วงนี้ผมปล่อยปลานิลแปลงเพศไป หลายพันตัวครับแล้วปลากดปลากดเหลืองครับนะ ช่วงเย็นก็ไปให้อาหารทุกวันนะครับ ปล่อยปลากดไปประมาณ สี่พันตัว ปลาหมอเฮ้ยปลาปลานิลครับปลานิลแปลงเพศประมาณ สามพัน ตัวครับที่บ่อ ตอนเย็นไปให้อาหาร สงกรานต์น่าจะ ได้ ได้กินครับได้จวดอยู่พี่น้อง ก็ลองศึกษาดูนะครับกลับมาอยู่บ้านเกิดช่วงนี้ก็อาจจะตกงานกันเยอะ มีทุนหน่อยก็ ลองทำดูครับ อ่ากระชังก็ได้นะกระชัง เขาเรียกกระชัง กระชังเก็บน้ำได้เนาะ ก็มันจะมีพลาสติกหนาอยู่ข้างล่างเก็บน้ำได้อาจจะเลี้ยงกระชังเลี้ยงกบนะครับ ก็ได้กระชังก็อันละห้าหกร้อย แล้วแต่ความกว้างความยาวความลึก สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยจนถึงพันก็มี สมมุติว่าเราซื้อมาสิบนะสิบกระชังแล้วก็เลี้ยงกบเลี้ยงกบก็ใส่ผักตบไป นะครับใส่ ไม้พาเรตหรือว่าไม้ท่อนก็ได้นะครับเลี้ยงกบในกระชังนะครับไม่แนะนำให้เลี้ยงบ่อดินอย่างนี้เพราะว่ามันหายหมดครับ <laughs> ก็เลี้ยงได้พี่น้องกบก็โตเร็วนะครับ แล้วก็ขายได้ ปลาดุกก็ได้ครับ ปลาดุกก็โตเร็ว อย่าไปเลี้ยงอย่าไปเลี้ยงร่วมกันนะครับ ให้แยกกันเลี้ยงกระชัง ถ้าท่านมีที่สักไร่สองไร่ก็ลองเลี้ยงดูเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิล แยกกันกระชังครับบ่อกระชังก็น่าจะ เป็นเป็นตะข่ายบ่อตะข่ายพี่น้องนะไม่ใช่กระชังเนาะตะข่ายอ่ะ ก็น่าจะ อ่า เป็นอาชีพทางเลือกใหม่ครับนะอ่ะ อาจจะนอกลู่นอกทางไม่ว่ากัน สำหรับร้อยสี่ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น กำลัง เล่นโคลนอยู่พี่น้อง อ่ะ ถือว่าเอามาให้พี่น้องได้ชมกัน คันนี้ผมรีวิวตั้งแต่ ป้ายแดงครับแกะกล่องมาเลย จนปัจจุบันนี่ สี่ปีกว่านะครับย่างเข้าห้าปี หมื่นกับสองร้อยชั่วโมง ก็ยังเปรี้ยอยู่ เออ จะพอไหมนี่ <laughs> บ่อข้างล่างจะพอไหมพี่น้อง โอ้ย ขุดไปขุดมาเนี่ย ยิ่งแต่ลึกครับ นี่ก็สูบน้ำออก อันนี้อาจารย์กบขุดนะครับ ขุด ขุดได้ระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ลึก แล้วก็ดินดินไม่ค่อยสวยครับ ก็อาจจะอาจจะปล่อยดินยาก ถ้าได้ถมที่ลึกๆก็โอเค ผมว่าเครื่องมิตซูตัวนี้นี่ทนนะครับทนนะ เดี๋ยวจับตาดูว่า มิซูมิชิอ่า ดี โอ ซี เอฟ อาร์ นี่กับ ซี เจ เจ ครับรุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ดนะ ว่าใครจะอึดกว่ากันครับ อ่าสำหรับอ่าทีมงานต้นไทยเจริญก็ใช้รุ่น หนึ่งร้อยสี่ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดนะครับ ถ้าทีมงานไพบูลย์ศักดิ์ใช้ เอ็กซ์ เอ็ม อยู่ ทีมงานชาติเจริญทรัพย์ใช้โคมัสึ เจ็ดสิบอยู่ครับ ก็หมดงวดแล้วครับหมดงวดกันทั้งคู่ แต่ก็ยังมี ยังมีหนี้อยู่พี่น้องนะครับ แหมคนเราต้องมีหนี้อยู่แล้วเนาะ <laughs> เออถ้าคนบ้านี่ไม่มีหนี้นะ นี่คนไม่บ้า ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ว่าซานพี่น้องอ่ะ ผมจับตาดูว่ามีปลาไหลไหม แต่ก็ยังไม่เจอครับ โอ้ผมยืนยืนอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงครับ มันจะขาอ่ะ ดูไปชมไปบ่นไปพี่น้อง แต่เครื่องยนต์ก็นิ่งครับนะเสียงปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ไม่ดังครับไม่ดัง มีนิดๆครับมีนิดๆเผาไหม้ได้ดีมาก เออพูดถึงเรื่องการบำรุงรักษาเนาะจริงก็บอกตลอด นะครับ รถใหญ่อย่างนี้ขนาดสิบสี่ตันนี่ก็ ทุกๆห้าร้อยชั่วโมงครับนะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง นะกรองน้ำมันเครื่องนะครับก็แล้วแต่จะใช้นะครับ ก็เลือกของดีหน่อยสำหรับผมโคมัสึก็ใช้ อาร์ สี่ ครับเชล อาร์ สี่ ว่าหมด พี เอ็ม แล้ว อันนี้ก็หมด พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม อยู่ที่ เจ็ดพัน ชั่วโมง จากช่างอริยะครับ ตัวเดินก็ประมาณพันครับนะ พันชั่วโมง หรือห้าร้อยก็ได้ครับใช้น้ำมันเผาซ่าเบอร์เก้าสิบก็ได้นะครับหรือว่า ถ้าไปศูนย์ก็ใช้เบอร์สามสิบนะได้เหมือนกัน โปะสวิงนะโปะสวิงก็พันพันชั่วโมงอืม ประมาณนี้ครับ หม้อน้ำก็ใช้รอเย็นประมาณ สี่พัน ครับ สี่พัน สี่พัน ชั่วโมง สองปี ถ่ายทิ้งนะครับ กรองก็เป่าหน้าฝนนี้ก็ สามวันทีก็ได้ครับนะ ไม่ค่อยมีฝุ่นแล้วแต่หรือวันเว้นวัน นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับการดูแลรักษา สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าต้องการปรึกษานะครับ รถคันนี้ถ้าปล่อยก็ โอ้ น่าจะอยู่ประมาณ ก็ล้านปลายๆแหละพี่น้องนะ ร้อยสี่ร้อยยี่ร้อยสามก็จะมีราคาหน่อย ทำไมรถขุดรถใหญ่ๆเวลาเก่าแล้วไม่ค่อยมีราคาเพราะว่ามันดูแลรักษายากครับนะ ยิ่งเล็กยิ่งแพงครับ รถขุดถ้าเก่า ก็ร้อยสี่ร้อยยี่ร้อยสามก็ราคายังสูงครับนะ แต่สองร้อยก็จะถูกหน่อย ก็ถูกดูแลบำรุงรักษายากครับ รถใหญ่ แต่ก็งานใหญ่ๆก็จัดให้เขาแล้วครับ อ่ะ สิบสี่นาทีเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกัน จบด้วยร้อยสี่ แอล ซี kobelco เอส เค ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ